เอาเลขแปดก่อนเนาะมาลูกนลิมบอกคิดถึงพ่อทุกวันค่ะเขาบอกว่าเลขแปดเนี่ยเป็นเลขขยับตัวไม่ได้ไม่สามารถที่จะย้ายออกไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้ต้องอยู่นิ่งๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่นิ่งที่สุดถ้าค้าขายก็คือสมมุติเราเรามีลูกน้องเนาะเราก็จะต้องให้ลูกน้องออกบางคน หรือเรามีสมาชิกในบ้านที่ต้องทำงานร่วมกันหรือเป็นพาร์ทเนอร์กันอาจจะต้องจากกันแยกกันเหลือเราคนเดียวหรือเหลือไม่กี่คนฉะนั้นมันต้องอยู่ในช่วงของการประคองคนที่มีเลขแปดตัวสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของการประคองถ้าคุณผู้ชมมีเลขแปดเป็นช่วงที่ไม่ก้าวหน้าแล้วก็กำลังขอโทษทีเขาเรียกว่าลูกผีลูกคน เลขแปดเป็นเลขเขาเรียกว่าคนที่อยู่ข้างเริ่มหายหายออกไปหายออกไปหรือเริ่มล่อยหลอลงล่อยหลอลงจํานวนนะครับแล้วก็ประคองเรื่องของการเงินที่ถูกประคองแค่นั้นแหละฉะนั้นช่วงเวลานี้คนที่มีเลขแปดเป็นเลขท้ายบ้านนะครับตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง กังวลเป็นห่วงคนในบ้านโดยเฉพาะผู้ป่วยหรือวิกฤตเกิดขึ้นคนที่มีเลขแปดส่วนใหญ่แล้วต้องระวังเรื่องระบบไตตับลำไส้ฤทธิ์สีดวงหรือเาเรียกไตตับลำไส้ฤทธิ์สีดวงแล้วก็ปัสสาวะต้องระวังเกิดขึ้นประมาณนี้สี่ห้าอย่างฉะนั้นคนที่มีเลขแปดช่วงนี้ คนในบ้านจะป่วยแบบนี้กันไตตับลำไส้กระเพาะที่สีดวงกระเพาะปัสสาวะนะนั่นแหละ,ะเขาบอกว่าคนที่มีเลขเก้าบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเนี่ยมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเกื้อกูลเขาเลขแห่งการเกืือกูลช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาเกืือกูลโดยเฉพาะ เห็นอกเห็นใจแล้วมีการเกือ้อกูลสำหรับคนในบ้านความหมายก็คือจากถ้าไม่ไม่คุยกันหรือจากที่ไม่ดีจะมาค่อยๆดีกันมีสถานการณ์ทำให้กลับมาเกือ้อกูลกลับมารักใครมันมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นจากความโมโ oh หจัดลดลง เหลือน้อยลงน้อยลงจากความเกลียดลดลงเหลือน้อยลยน้อยลงแต่ทั้งหมดแล้วดวงคนที่มีเลขเก้าเป็นบ้านเลขที่เป็นเลขแห่งการเสียน้ําตาขอโทษด้วยนะครับจะสูญเสียคนในครอบครัวนะครับอ่ะชอบติดตามแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะคิดถึงด้วยบ๊ายบายครับ